วันนี้กราบเรียนพี่น้องด้วยความเคารพจริงๆครับ วันนี้เหนื่อยมาก ไปปฏิบัติภารกิจวันละสุขภาพแห่งตัวเรา ทั้งวันครับออกจากบ้านเนี่ยก่อนตีห้ากลับถึงบ้านนี่เลยห้าโมงเย็น สิบสองชั่วโมงเต็มๆที่ดูแลสุขภาพเช่นนี้ ก้าวแต่ละก้าวช่างเหนื่อย อย่างยิ่งยิ่งขึ้นสะพานลอยใจแทบขาด แต่เมื่อมาถึงบ้านพักสักครู่ ก็บอกกับตัวเองว่าเราจะต้อง warm down ให้กับตัวเองมาเดินออกกำลังกายก้าวยาวๆสม่ำเสมอ สักสามสิบนาทีทำเช่นนี้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดีขึ้นอย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพเพื่อตัวท่านเองจะได้ไม่เป็นภาระให้กับครอบครัวและก็สังคม